ใจมันฟูอย่างนี้ก็เลยอิ่มบุญ มีบุญมีบารมี มันก็ไปได้สองทาง กุศลอกุศลกุศลธรรมา อกุศลธรรมา แต่ถ้าฝ่ายปฏิบัติเรียกอัพยากตาธรรมาเป็นกลางกลาง ใจเป็นกลางกลาง นั่นก็เรียกท่านผู้ทรงฌานทรงญาณ จิตเป็นกลาง แต่ว่าสุดท้ายไม่ว่าบุญหรือบาปก็ต้องละทั้งหมด ถ้าเข้าสู่วิถีแห่งธรรม ธรรมแท้สละ โลก คืนสู่ธรรมจิตเดิมแท้ไม่มีอะไรไม่มีหญิงไม่มีชายที่ พูดบ่อยๆแต่ธรรมะมันเป็นหนทางเข้า มันต้องรู้เกิดรู้ดับ รู้ภัยในวัฏสงสารรู้ในโทษ ของสังขาร คือร่างกาย ตอนที่ไป ล่าสุดปฏิบัติธรรมที่ โรงงานไทยฟู้ดแอนด์เคมีคอล มีเวลาแค่วันเดียวก็ไม่รู้จะคุยอะไร ก็เลยเล่าสู่กันฟังว่าเหมือนเมื่อก่อนนี้พวกเด็กราชภัฏมาปฏิบัติธรรมด้วย มากันหลายร้อยคนเลยนะเมื่อก่อน ก็ความถ่ายตามนี่แหละ ร้องกันลั่นศาลาเลย แต่ที่เห็นโทษเยอะที่สุดยุคนี้โทษ ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ ไม่รู้ไปทำอะไรกันนักกันหนา บางทีก็ เทศนาอบรมสั่งสอนพ่อแม่เท่านั้น ทำให้ท่านน้ำตาตกพอมานั่งกรรมฐานเห็นแต่ภาพตัวเองเคยไป ทำให้ท่านน้ำตาตกในเขาเรียกน้ำตาตกในเจ็บช้ำใจ รักลูก ดัง แก้วตาดวงใจแต่ลูกไม่เคยเข้าใจหาว่าพ่อบ่นแม่บ่นพี่บ่น มันเป็นเวรเป็นกรรม แล้วก็เลยเล่าให้ฟังว่าเจอหน้ากันครั้งแรกนี่ชอบทัก เด็ก ว่าเราอาจจะได้คุยกันครั้งนี้แค่ครั้งเดียว และครั้งสุดท้ายอาจจะไม่เจอกันอีกเลยตลอดชีวิตให้ตั้งใจฟังตั้งใจปฏิบัติหน่อย ก็มีสองเคสที่ อาจารย์สุมาลีเล่าให้ฟัง มันมีเด็กลูกครึ่งคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงนะลูกครึ่งเขาไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยปฏิบัติธรรมพอเขามานั่งถ่ายกรรมมานั่งสวดมนต์ เขาบอกมันมีความสุขใจมันเบาใจ มันไม่เคยมีความสุขแบบนี้ ไปเที่ยวนี่ต้องมีติดกระเป๋าไว้อย่างน้อยคืนละพัน ดิ้ง กับเพื่อน ชอบดื่มชอบเที่ยว แต่พอมานั่งสมาธิ ไอ้ที่ว่าไปเที่ยวมันสนุกมันมีความสุขทำไมไอ้ตอนมานั่งสมาธิมันกลับมีความสุขแปลกๆเขาไม่เคยทำเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวกลับไปจะไปทำต่อ ต่อเนื่องเผื่อ เผื่อมันจะดี นั่งคุยกันหน่อยเดียว หลังจากนั้นน่าจะเกือบสองเดือนนี่แหละ ลงข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง โดนเพื่อนค้ายา หลอกเอารถไป น่าจะไปจ่ายค่ายาเขาติดหนี้ค่ายาเขาก็เลยฆ่าหมกใส่ท้ายรถไปทิ้งไว้แถวคลอง ที่นครปฐมลงข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง ก็เลยได้คุยกันครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายในชีวิตจริงๆไอ้คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ เป็นทอม ดังนั้นเมาขี่รถเก๋ง กวาดตรงหน้าโรงเรียนราชภัฏ แถวๆผานุนะโรงเรียนราชภัฏ กวาดไปเจ็บไปหลายคนอยู่เกือบสิบคน แต่ไอ้ทอมนี่มันโชคดีมัน เจอจังๆคาที่เลยไม่ต้องเจ็บมันเขาก็ตายไปเลยไม่ต้องเจ็บมาก นี่เจอสองคน เพราะฉะนั้นมันไม่แน่ไม่นอนนะชีวิต แต่ว่าลักษณะของคำว่า จิต ก็เลยอธิบายให้ฟัง ว่าเกิดเป็นมนุษย์มันพิเศษ ตรงที่มันสามารถสร้างบุญ สร้างบารมี เมื่อมีบุญมีบารมี โลกทิพย์ที่เขาเป็นญาติก็ดี แม้แต่เทพชั้นสูงที่ท่าน มีกายทิพย์มีทิพยสมบัติ วิหารวิมานทองคำทั้งหลัง ก็ยังสู้พวกเราที่สวดมนต์ภาวนาไม่ได้เพราะนั่นคือได้รับผลบุญเสวยวิบากกรรมแห่งบุญไปแล้ว ทำต่อไม่ได้ เพราะการสร้างบุญบารมีมันต้องมีธาตุสี่ขันธ์ห้าร่างกาย ของมนุษย์ เป็นสื่อนำพาในการสร้างบุญบารมี เพราะฉะนั้นถ้าเขาบวชบุญเมื่อไหร่ คำว่าบวชบุญก็คือ อาจจะลงเป็นมนุษย์ หรือเลยลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเลยต่ำลงไปกว่านั้นอีกนั่นคือคำว่าหมดบุญ เขาจึงกลัวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสวดมนต์ภาวนาทำไมครูบาอาจารย์บอกว่าเทพพรหมเทวดาเข้ามาโมทนาโมทนาต่อยอดบุญให้ตัวเอง ลักษณะเช่นนี้ และทีนี้จิตของเรามันก็เหมือนกัน มันก็เลยแบ่งระดับตามภูมิจิต ภูมิธรรม ภูมิ คือภพที่จะไป ภูมิคืออยู่ชั้นไหน อย่างเงี้ย ถ้านั่งอยู่นี่ถึงไม่ได้ใส่ผ้าเหลืองใส่ผ้าขาวแต่ใจร้อนรุ่มกระวนกระวาย ภูมิจิตภูมิธรรม ก็จะเป็นส่วนของอบายภูมิไฟเผา โกรธอาฆาตพยาบาทไฟเผาก็เป็นภพภูมิของนรกภูมิ ใจลุ่มหลงโมหะครอบงำก็เป็นภพภูมิของอบายภูมิ ถ้าเราเลื่อนจิตขึ้นมามีความสุขอย่างที่บอกมีบุญมีบารมี ก็เป็นภูมิ ของเทวดา เทพเทวดาแค่ใจมีหิริโอตตัปปะเกรงกลัว ไม่กล้าทำบาป เรียกหิริโอตตัปปะสัมปันนาสุขธรรมาสมาหิตาเขาเรียกว่าเทวธรรม เมื่อนั้นเทวดาก็ยอมรับว่าเราเป็น สหายเป็นพวกเดียวกันกับเขาภูมิจิตเสมอกับเขา เมื่อเข้าสู่ฌานสมาบัตินิ่ง เมื่อนั้นพรหมทั้งหลายก็ยอมรับว่าเป็นสหายพวกเดียวกัน ก็โมทนาชื่นชมยินดีเพราะฉะนั้น มันเลยอยู่ที่เราอุปทานยึดมั่นแบบไหน ถ้าจิตของเรา มันยึดในอารมณ์ใดก็เป็นเช่นนั้นแต่เราเกิดมาหลายภพหลายชาติ มันก็จะมีอารมณ์หลากหลาย ไล่มันแต่สัตว์นรกขึ้นมา เปรตอสุรกายขึ้นมา จนถึงอารมณ์ของมนุษย์ธรรมดามีศีลเป็นปกติอารมณ์ของเทวดามีโอตตัปปะอารมณ์ของพรหม มีสมาธิตั้งมั่น จึงเป็นเหตุให้ มีคำกล่าวไว้ว่า เมื่อจิตของเรา อุปทานในสิ่งใด มันก็เป็นสิ่งนั้น ถึงได้บอกเมื่อวันแรกว่า ถ้าใจมันดี ทุกอย่างมันก็จะดีหมด เพราะมันจะมองจากความดี ต่อให้เขาทำอะไรก็ช่าง แต่เราก็มองด้วยความดีจากใจเรา มันก็จะเห็นถึง ความดี ก็มันดีตรงที่ใจ แต่ถ้าใจไม่ดี เมื่อมองออกไปรอบข้างก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้น มันก็เลยสำคัญเรื่องของใจ ท่านนี้ให้มาฝึกมาดูมารู้มาเห็น เหมือนที่พูดเมื่อคืน อารมณ์มันมีอยู่ แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน มีปุ๊บรู้พอรู้ปุ๊บท่านก็ ทิ้งกูไม่เอากับมึงถ้าอารมณ์ไม่ดี มันเป็นโทษโทษของตัวเองด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะพานไปใส่คนข้างอีกพานไปใส่คนโน้นคนนี้อีก แต่ถ้าดี ท่านก็จะเอาไว้ใช้ประโยชน์ นี่ ลักษณะสำคัญของการที่เราจะเลื่อนภพภูมิของจิตขึ้นมาสำคัญคืออย่าไปยึดในความไม่ดี ความคิดเร่าร้อนอกุศล มันจะมีโทษทั้งตนและผู้อื่น พวกนี้ก็เรียกว่าธรรมะ ของจริง ไม่อิงตำรา เพราะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ลองไปอ่านดูนะโยมนะถ้าว่าง คำว่าแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คือแปดหมื่นสี่พันหัวข้อ ในแต่ละข้อท่านก็จะสอนบุคคลนี้เรื่องนี้บรรลุธรรมณที่ตรงนี้ ไปอีกที่หนึ่งท่านสอนอีกเรื่องหนึ่ง บรรลุธรรมแล้วก็สถานที่หนึ่ง แตกต่างกันออกไป จึงรวมเรียกว่าแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ แต่ในแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ท่านเปรียบเหมือนใบไม้กำมือหนึ่ง ทั้งๆที่ใบไม้ไม่อยู่เป็นป่าเป็นที่ตัวธรรมะแท้ๆ ที่ เป็นปัจจุบันธรรมมันมีเยอะมันมีเยอะแค่ไหน เพราะฉะนั้นการที่ยึดติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเกินไป มันก็จึงไม่ ไม่ใช่เรื่องที่ดีควรจะเปิดใจให้กว้างให้ใจเรามีอิสระ มีอิสระในการคิดในการเห็นในการมองให้ทะลุปลุกโปร่งในทุกๆเรื่อง มองให้กว้าง อย่าไปมองแคบๆมองตามอารมณ์กิเลสเขาเรียกมองแคบๆ แต่บางทีกรรมมันบีบนะ เหมือนคนคิดจะฆ่าตัวตายมันหาทางออกไม่เจอ มันบีบบีบบีบเข้ามาจนความสุขมันมีแค่อยากจะพ้นจากจุดจุดนั้นไปให้ได้อยากจะพ้นไปให้ได้ หาทางออกไม่ได้ก็ตายก็ดีกว่าก็เลยคิดสั้น มันก็รวมความว่าคิดสั้นแต่ถ้าคิดออกไปยาวๆหาวิธี ออกหา วิธีที่มันออกไปให้มันดีๆน่ะ เพราะชีวิตร่างกายมันเป็นสิ่งสำคัญพ่อแม่ให้มาธาตุขันธ์นี้เอาไว้สร้างประโยชน์สร้างบุญบารมีได้ แต่ไปคิดสั้นทำลายปุ๊บทำลายสมบัติพ่อแม่ให้มาทำลาย สิ่งที่มีค่าที่สุดของเราเองท่านเลยปรับว่ามันเป็นอารมณ์ฝ่ายต่ำเป็นเหตุให้ เป็นเหตุให้จิตมันเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ย รู้สึกว่ากรรม ตรงนี้จะเยอะมากมันบีบมันบีบเขาเรียก กรรมฝ่ายต่ำส่วนใครที่มีบุญกุศลก็จะ แยกออกไว้แยกออกไว้ในส่วนผู้ที่จะต้อง สร้างเขาเรียกว่าสร้าง สังคมขึ้นมาใหม่ ยุคนี้จึงชำระล้างกันแบบ อย่างที่เราเห็น บางคนก็เห็นการชำระล้าง ก็เลยเกิดคิดหนักใจแทน เห็น ข่าว คนในผ้าเหลืองทำผิดก็เลยพานด่าว่าทุกวันนี้ไม่มีพระให้กราบให้ไหว้แล้วไม่มีที่ให้ทำบุญแล้วขนาดพระยังทำไม่ดีมันใช่พระที่ไหนแล้วมันก็คนใส่ผ้าเหลืองใส่มาสามสิบสี่สิบปีมันก็คน แต่พระแท้ๆท่านนู่น อยู่โดยปราศจากกิเลส อยู่โดยการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าตามพระธรรมวินัยอันบริสุทธิ์ ศาสนาก็คือมรรคผลนิพพานอันบริสุทธิ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่คนมันไม่ดีไปเอง ก็ใส่ผ้าเหลืองก็ยังเป็นคน เป็นสมมติ ไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่พระ เป็นแค่คนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อชำระล้าง คำว่าล้างเสร็จมันก็จะต้องดีขึ้นสะอาดขึ้น ผู้ที่พิสูจน์ตัวตนยืนยันแล้วว่าผ่าน เคารพในคุณพระรัตนตรัย เป็นผู้ที่จะนำพาสร้างบุญกุศลต่อไปได้ นี่ก็เรียกผ่าน ก็จะเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ทุกคนจะต้องนับถือในคุณธรรมคุณงามความดี ไม่เหมือนเมื่อก่อนถ้าไม่ใช่พระครูไม่ใช่เจ้าคุณไม่ใช่ระดับพระผู้ใหญ่ก็ไม่ไม่อยากกราบต้องกราบเฉพาะพระผู้ใหญ่เจ้าคณะ พระสังฆาธิการอย่างนี้ มันยึดติดแบบผิดผิด ลงความเห็นว่าแบบนั้นดี เขาเลยเรียกว่าสงฆ์ลงความเห็น ลงความเห็นว่าแบบนั้นดี แต่มันไม่ได้ดีโดยธรรม มันก็เลยเป็นเหตุให้เสื่อมลงเสื่อมลง แต่ถ้าเวลาที่สงฆ์ยินดีในการประพฤติปฏิบัติยินดีในศีลในธรรมสาธุพร้อมกันว่ามานั่งสมาธินี่แหละดีมาชำระใจของตนนี่แหละดี เห็นชอบเห็นพ้องต้องกันแล้วมาทำกันแบบนี้ เมื่อนั้นความเจริญก็ บังเกิดขึ้นมีขึ้นเหมือนที่เรากำลังทำกันอยู่ ถึงแม้จะเป็นสมาคมรวมตัวกันเล็กๆน้อยๆแต่พลังบุญมันมหาศาล พลังบุญ ที่เกิดจากใจ ที่ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วก็มั่นคง มันมีพลัง พลังมหาศาลเลยละ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูให้ดีว่าเราจะ ยก ระดับจิตของตนขึ้น หรือ จะอุปทานยึดมั่น ว่าเราเคยทำงานเช้า เย็น แล้วก็ทำอยู่นี่แหละหน้าที่ของเราก็คือทำแค่นี้ทำงานแล้วก็หาเงินหาเงินแล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน แค่นี้ก็ยุ่งจะตายแล้วไม่มีเวลาปฏิบัติ เมื่อจิตมันคิดเช่นนั้นมันก็ตีกรอบให้ตัวเองก็ทำอยู่แค่นั้นเสร็จแล้วก็ตายเปล่าไปชาติหนึ่ง แต่ถ้ายกระดับจิตขึ้นมาว่ามันมีทางออกที่ดีกว่านั้น เออเราใช้ชีวิตทางโลกไปด้วย ใช้หนี้กรรมไปชาตินี้แต่ทางออกของเราที่สว่างมันมีอยู่ คือการประพฤติปฏิบัติการ ภาวนากรรมฐาน มันจะสามารถยกระดับเราขึ้นยกระดับเราขึ้นหนีจาก สภาวะที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่มันทุกข์อยู่ตอนนี้ อันนี้เริ่มฉลาด ชีวิตเริ่มไม่เสียเปล่า คือมันเห็นชัดอย่างนั้นจริงบางคนก็ทำงานตั้งแต่เกิดยันตาย ทำอยู่อย่างนั้นแล้วก็คิดว่าตัวเองต้องทำนะ แล้วก็ตายกลับไปชาติหนึ่ง ทั้งๆที่ภพภูมิมนุษย์เป็นภพภูมิที่ประเสริฐที่สุดอย่างที่บอกขนาดเทวดาก็มีวิมานทองคำมีวิมาน สมบัติมากมาย ก็ยังต้องลงมาโมทนาบุญกับเรา เราลองคิดแบบนี้แล้วมันก็จะเริ่มปลุก ใจตัวเอง ปลุกให้มองเห็นทางที่จะดำเนินต่อไป ไม่จมไม่ยึดติดอยู่กับโลกมนุษย์ จนเกินไป ใช้คำว่าไม่ยึดติดจนเกินไปแต่เราตอนนี้บางทีมันอาจจะยึดติดจนเกินไป จนคิดว่า มันเป็นเราทั้งหมดเลย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายบ้านช่องญาติพี่น้องเป็นของเราทั้งหมดเราต้อง แบกต้องหามต้องทำ นั่นคือปัญหาทางออกไม่ได้เพราะใจมันไม่เปิดไม่เป็นอิสระเพราะฉะนั้นลองทำใจให้มัน เปิดกว้างให้มันมีอิสระในตัวเอง เมื่อนั้นแหละจิตของเรามันก็จะเป็นจิตที่เบา เบาเพราะมันเป็นอิสระไม่โดนกิเลสตัณหากรรมวิบากกรรมผูกไว้ นี่จึงเป็นทางพ้นทุกข์ อันนี้พูด เขาเรียกว่าปกิณกะสาระธรรมบ้างไม่มีสาระบ้างเพราะถ้าคนฟังเข้าใจรู้เรื่องจิตน้อมตามก็มีสาระ แต่ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจ มันก็เป็นแค่เสียงผ่านหูไปแล้วก็รำคาญ เพราะว่า เขาเรียกว่าธรรมมันเป็นกลางกลาง ผู้ฟังก็ แล้วแต่ อืม นะประมาณนี้แหละเช้านี้ มานึกถึงเรื่องนี้ เรื่องที่จะยกระดับจิตตัวเองขึ้นหรือไม่ยก แต่ถ้าเลือกที่จะยกยังไงก็ต้องได้เพราะภพภูมิมนุษย์ ท่านให้ สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือ ร่างกายยาววาหนาคืบ กว้างศอกยาววาหนาคืบนี่คือตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ มี ขันธ์ทั้งห้าเป็นครู ถ้าจะบรรลุธรรมก็ต้องบรรลุที่นี่ตู้พระไตรปิฎกอันนี้บรรลุในจิต ไม่ได้บรรลุที่ตำราไม่ได้บรรลุที่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์สอนชี้แนวทางแต่คนจะบรรลุคนจะเห็น คือจิตดวงนี้ อืมเพราะฉะนั้น หาตัวเองให้เจอ